สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูครัวคุณหมีนะคะ เป็นการเก็บเต้าหู้นะคะ บางทีคุณแม่บ้านจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเก็บถนอมเต้าหู้นะคะ ซื้อมาแล้วไม่ได้ทำรับประทานหลายแผ่นมากเกินไปเก็บเข้าตู้เย็นเต้าหู้แคะออกมาเป็นเมือกนะคะ หรือบางครั้งแช่ช่องแข็งเกินไปเต้าหู้ก็แข็งนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอวิธีการเก็บเต้าหู้ไว้ใช้ได้นานๆนะคะ ไม่เสียก่อนนะคะ เริ่มต้นค่ะคุณแม่บ้านนะคะ เตรียมเต้าหู้นะคะ เต้าหู้1แผ่นเนี่ยนะคะ2แผ่น3แผ่นก็แล้วแต่ค่ะ คุณแม่บ้านตั้งน้ำต้มสุกที่สุกแล้วนะคะ เติมเกลือลงไป เอาเต้าหู้ลงไปแช่นะคะ แช่นานประมาณ 10-20 นาทีนะคะ เมื่อเราแช่เต้าหู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หั่นเต้าหู้ทั้งหมดให้เป็นเต๋าหรือชิ้นขนาดที่คุณแม่บ้านต้องการนะคะ ถ้าต้องการชิ้นเล็กก็หั่นชิ้นเล็ก ถ้าต้องการใหญ่หน่อย หรือต้องการจะเอาหั่นไว้ทอดสำหรับทานน้ำจิ้มกับน้ำจิ้มก็แล้วแต่ขนาดที่คุณแม่บ้านชอบนะคะ เสร็จแล้วตั้งกระทะร้อนเลยค่ะนำเต้าหู้ลงไปทอดค่ะ พอทอดเสร็จแล้วนะคะ พอเหลืองๆนะคะ ก็ตักเต้าหู้ที่ทอดเหลืองแล้วนะคะ พักให้เย็นค่ะ เก็บใส่บรรจุในถุงหรือจะเป็นภาชนะที่มีฝาปิดนะคะ วิธีการนี้นะคะก็ช่วยให้เราถนอมเต้าหู้ไว้ใช้ได้นานๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะที่ติดตามค่ะ